Garena. EA Sports. It's in the game.
สวัสดีครับ อันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนเกี่ยวกับการใช้งาน โปรแกรมช่วยคลิกนะครับ คลิกเมาส์ของ FIFA Online 3 นะครับ โปรแกรมนี้ก็เป็นแค่โปรแกรมคลิกเมาส์อย่างเดียวไม่ได้ไปแฮ็กตัวเกมอะไรนะครับ ก็จะไม่โดนแบน ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะใช้งานโปรแกรมได้ เราก็จะต้องไปโหลดโปรแกรมมาก่อนนะครับ โหลดที่นี่นะครับ facebook.com/gamersplaysbuy นะครับ facebook.com/gamersplaysbuy นะครับ ก็ ต้องเข้าไปทำการโหลดโปรแกรมก่อน นี่นะครับ ตัวโปรแกรม ตัวล่าสุดนี้ก็เป็นเวอร์ชัน 2.6 2.6 ก็โหลดได้ที่นี่เลยนะครับ เข้ามาเสร็จก็ กดดาวน์โหลด แล้วก็ปิดโฆษณาไป นี่นะครับ เซฟไว้ที่เครื่อง อันนี้ผมไว้หน้าเดสก์ท็อปเลย พอโหลดเสร็จเรียบร้อย ก็ทำการปิดไป อันนี้เป็นโปรแกรมที่โหลดมาได้นะครับ อันนี้เป็น ให้เราแตกซิปตัวนี้ออกมาก่อน แยกไฟล์ลง ที่นี่ คลิกขวานะครับ แยกไฟล์ที่นี่ ก็จะได้ตัวโปรแกรมมาแล้ว พอได้โปรแกรมมาให้เรา คลิกขวานะครับ เลือก Property เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไป รันโปรแกรมโดย admin นะครับ เสร็จเราก็ดับเบิลคลิกใช้งานโปรแกรมได้เลย ตัวโปรแกรมตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นทดสอบ รุ่นทดสอบก็คือว่าเรา จะใช้ Manager ตัวจำลองได้แค่ 4 เกม โปรแกรมจะปิดลง แล้วก็ซื้อนักเตะก็จะช้านะครับ แต่ถ้าเกิดลงทะเบียนก็คือว่า ใช้ได้ยาวๆ ถาวรเลยนะครับ ทั้งหมด 90 บาท 90 True นะครับ ตัวโปรแกรมตอนเริ่มมาก็จะมีแบบพับจอกับไม่พับจอ ถ้าพับจอตรงนี้นะครับ ก็คือว่าเราสามารถที่จะทำอย่างอื่นไปได้ด้วย อย่างเช่นเราเล่น Facebook เราดูหนังไปได้ด้วย แต่ว่าโปรแกรมจะไม่ข้ามรีเพย์ ถ้าตรงนี้ไม่พับจอนะครับ ก็คือว่า จะข้าม replay ทุกอย่าง แล้วก็จะไม่สามารถใช้คอมทำอย่างอื่นได้ เพราะว่าโปรแกรมหน้านี้จะเด้งขึ้นมาตลอด ข้อดีก็คือว่าอาจจะไม่มีปัญหาเรื่อง screen saver ไว้เปิดตอนก่อนนอนหรือไม่อยู่หน้าคอม ตอนนี้ถ้าใช้คอมเราก็ใช้เป็นแบบพับจอนะครับ สมมติเราเลือกเป็นพับจอก่อน เริ่มโปรแกรมทันทีพอกดเริ่มตรงนี้โปรแกรมจะทำงานทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราติ๊กออกก็คือว่าเราต้องมากด play ตอนนี้ การเริ่มแล้วก็การหยุดนะครับ ให้เรากดไปที่ page up page down นะครับ โดยที่ตัวนี้นะครับ page up page up ตัวนี้เป็นตัวเริ่มใช้งานนะครับ ส่วนตัว page down เนี่ยเอาไว้หยุดนะครับ อันนี้เริ่ม อันนี้หยุดนะครับ พอเข้ามาก่อนอื่นถ้ายังใช้ไม่ได้นะครับ สมมติกดแล้วโปรแกรมไม่ทำงานเราก็ต้องไปตั้งค่า ภาพนะครับ ตั้งค่าภาพก็คือเป็นมาตรฐานก็คือความสว่าง 4 คมชัด 4 เป็นแบบหน้าต่าง แล้วก็800 คูณ 600 นะครับ 1024 คูณ 768 ตรงนี้จะใช้ได้แค่โหมดผู้จัดการทีม โหมดอื่นกำลังพัฒนาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ 800 คูณ 600 นะครับ แล้วก็ตั้งค่าตามนี้ก็คือว่าจะ support ในโหมดผู้จัดการตัวจำลองซื้อนักเตะนะครับ ส่วนอย่างอื่นนี่กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เรามาดูโหมดผู้จัดการก่อนนะครับ ถ้าเราตั้งค่าตรงแล้ว เรากด play ก็ใช้ได้เลย แต่ถ้าเกิดเราต้องการตั้งค่าโหมดผู้จัดการก็จะมีให้เลือกว่าไปเตะกับเพื่อน เตะกับคอม เตะแบบสุ่มคนมาแล้วก็ ranking นะครับ ตัวโปรแกรมนี้เราจะไม่คลิกรัวๆเหมือน auto click ทั่วไป ก็คือว่าเราจะกดแค่หน้าละที ดังนั้นเหมือนคนเล่นทุกอย่างครับ ranking เราก็ไม่โดนแบนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเตะ ranking ให้ดู แล้วก็ตรงนี้เป็นจัดนักเตะอัตโนมัติจะช่วยทำให้เตะ ranking เราชนะได้บ่อยขึ้น เพราะว่าจะจับตัวฟิตลงมา แต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่ต้องการ up level นักเตะค้างไว้ตัวนี้เฉพาะชุดนี้เลยเราก็ไม่จำเป็นต้องกดจัดนักเตะอัตโนมัตินะครับ ส่วนต่อสัญญาอัตโนมัติตรงนี้เอาไว้ใช้ประโยชน์ กรณีที่ว่าบางคนไม่ต้องการต่อสัญญา เอานักเตะชุดนี้เก็บเลเวลหาเงินพอหมดสัญญาก็ปลดทิ้งเลย ก็คือว่าต้องเอาต่อสัญญาอัตโนมัตินี้ออกนะครับ ตั้งเวลา shutdown เครื่องก็คือว่าทำงานหลังจากครบ 30 เกม ให้ shutdown เครื่องอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าไม่ต้องการเปิดคอมทิ้งไว้นาน ตอนนี้ผมจะต้องการเตะ ranking โดยที่ต่อสัญญาอัตโนมัตินะครับ ตกลงแล้วก็ตรงนี้ก็คือว่าเป็นรายละเอียดว่าเราเตะไปแล้ว0รอบ เริ่มตอนเวลาเท่าไรเกมหลุดทั้งหมดกี่รอบกรณีที่ว่าเกมหลุดตัวโปรแกรมจะเข้ามาหน้านี้ให้เองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการใช้งานเบื้องต้นเดี๋ยวผมลองกดเข้าไปโปรแกรมก็จะคลิกนะครับ ลูกบอลสีเหลืองนะครับ จะไม่ข้าม replay ให้ เพราะว่าเราไปกดโฟกัสที่โปรแกรมอื่นอยู่ ลูกบอลจะเป็นสีเหลือง แต่ว่าโปรแกรมก็จะทำงานให้นะครับ อันนี้กดจัดนักเตะอัตโนมัติแล้วกดเริ่มเลย พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าเรากดไปที่โปรแกรมมันจะเป็นสีน้ำเงิน ตัวนี้จะข้าม replay ให้ ถ้ากดไม่พับจอลูกบอลจะเป็นสีเขียว เราไม่สามารถทำอย่างอื่นได้เพราะว่าตัวโปรแกรมจะเด้ง มาทับจอเรา แต่ว่าเอาไว้เปิดเวลาที่เราไม่อยู่บ้าน เวลาเราจะนอนหลับนี้นะครับ ถ้าเรากดไม่พับ กดพับจอเราก็จะใช้งานอย่างอื่นได้ เห็นไหมครับ replay ตรงนี้จะไม่ข้าม แต่ถ้าเกิดเราโฟกัสหรือเป็นแบบไม่พับจอ จะข้าม replay ข้ามฉากพวกนี้นะครับ เตะกับคอมจะไม่มีปัญหาเรื่องการค้างการช้าแบบนี้นะครับ เตะกับคนอื่นจะเป็นเพราะว่าขึ้นอยู่กับ คอมของอีกฝ่ายหนึ่งเน็ตอาจจะช้าหรือคอมอาจจะช้า ถ้าจะเก็บเลเวลแบบไวๆก็ให้แนะนำให้เตะกับคอมไปนะครับ หรือว่าถ้ามี2เครื่องก็เตะกันเองดีกว่า ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนเข้าครั้งแรกใหม่ ตอนเข้าโปรแกรมครั้งแรกเมื่อกี้เรา run admin เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบางเครื่องเข้าไม่ได้ เพราะว่า มันจะขึ้น error ว่า ไม่ได้ลง .NET Framework นะครับ .NET Framework ตรงนี้ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่า ต้องลง .NET Framework ก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปที่เพจใหม่ทีนึง นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีคู่มือการใช้งานอยู่ คู่มือการใช้งานตัวนี้จะ บอกว่า .NET Framework นะครับ ว่าติดตั้งยังไงในกรณีที่เจอแบบเมื่อกี้นี้ ให้เราดาวน์โหลด .NET Framework ตามนี้เลยนะครับ ที่นี่แล้วก็ กด step ตามนี้ไปเลย ก็จะใช้งานโปรแกรมได้ คือตัวโปรแกรมนะครับ 1 ก็คือว่าลง .NET Framework 2 ก็คือตั้งหน้าจอเกมเป็น 800 x 600 ความสว่าง 4 ความชัด 4 โหมดหน้าต่าง 3 ก็คือ ให้มาคลิกขวาที่ตัวโปรแกรม Property แล้วก็เลือก Run this program as an Administrator นะครับ ก็จะ ใช้งานโปรแกรมได้เลย กด Page Up Page Down ในการเริ่มและการหยุด ตอนนี้ก็คือว่าผมออกนอกโปรแกรมมาแล้ว นอกเกมมาแล้ว ผมกด Play ตรงนี้นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะ เข้าเกมให้อัตโนมัติเลย นะครับ มันก็จะเข้าอย่างนี้จนกว่าจะเข้าได้ แต่ว่าก็จะไม่มี error อะไรเด้งมานะครับ กรณีที่ เซิร์ฟเวอร์ปิดปรับปรุง ก็จะกด ปรับปรุงให้แล้วก็เข้าเกมได้ นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือเจอตัวโปรแกรมแล้ว โปรแกรมก็ ตัวเมาส์นี้ก็จะเลิกกดฟีฟ่าไปแล้ว เพราะว่า ฟีฟ่าได้เปิดมาแล้วนะครับ
EA
กรณีที่โปรแกรมตกขอบ
Sports. It's in the game.
มันก็จะจับมาอยู่ข้างบนให้อัตโนมัติ กรณีที่ ไม่พับจอนะครับ กรณีพับจอมันก็ยังจะทำงานได้ ถึงแม้ว่าจะตกขอบแบบนี้ นี่ครับ ก็จะเข้าไปเตะโหมดผู้จัดการต่อ วงเล็บข้างหลังนี้ก็คือจำนวนนัดที่เตะไปแล้ว1นัดเมื่อกี้เราเข้าไปแล้วสำหรับ โปรแกรมรุ่นไม่ลงทะเบียนนะครับ ก็จะเตะได้ทั้งหมด4เกม โปรแกรมก็จะปิดเอง แต่ก็สามารถปิดเปิดใหม่มาทดลองได้เรื่อยๆครับ ถ้าเปิดยาวๆก็ลงทะเบียนทั้งหมด90 ทูก็จะใช้งานได้ยาวๆ ให้กดตรงนี้แล้วก็ไปที่ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ รหัสนี้นะครับ เป็นรหัสลงทะเบียนแล้วก็กดคลิกตรงนี้ แล้วก็ใส่เลข TrueMoney ตรงเลขเมื่อกี้นะครับ ที่เรา Copy มา ตรงนี้ให้มาใส่ที่หมายเลขอ้างอิงตรงนี้นะครับ แปะไปแล้วก็ใส่ชื่อลูกค้าใส่ตรงนี้เติมเงินก็จะ ได้รับรหัสตรงนี้เลยนะครับ หลังจากปิดหน้า ชำระเงินเสร็จสิ้นก็จะได้รหัสไปเลย กรณีที่ไม่ได้รหัสนะครับ ไม่ได้รหัสก็ ให้มารับรหัสได้เลย โดยที่เราเข้ามาที่ หน้า Facebook นะครับ แล้วก็ หลังจากเติมเงินเสร็จแล้ว ให้เข้ามาหน้านี้เลยครับ ใครลงทะเบียนแล้วไม่ได้คีย์ให้กดตรงนี้เลย แล้วก็ นำรหัส TrueMoney กับเลขเมื่อกี้นี้ที่เรากรอกไป ก็จะได้รับรหัสทันทีเลยนะครับ ได้รหัสมาก็ทำการนำรหัสกรอกตรงนี้ได้นะครับ โปรแกรมก็จะ ให้เปิดใหม่ แล้วก็เป็นโปรแกรมรุ่นลงทะเบียนแล้ว อันนี้ก็จะเป็น โหมดการ ใช้งานเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู โหมดผู้จัดการ ถ้าเรากด เริ่มโปรแกรมทันทีนี้ออกนะครับ โปรแกรมก็จะไม่เริ่มให้ในตอนแรก โหมดผู้จัดการเราไปเป็น ranking แล้วครับ จัดนักเตะอัตโนมัติ กดตกลง แล้วกด Page Up ในการเริ่มหรือกด Play ตรงนี้ก็ได้ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่เล่นให้เพราะว่าเมื่อกี้เรากด Manager เราต้อง back กลับมาก่อน เป็น ranking นะครับ ตัว ranking ตัวนี้จะไม่โดนแบนเพราะว่าเราจะไม่คลิกรัวๆเหมือนกับโปรแกรมอื่น โปรแกรมนี้ก็จะคลิกแค่ทีเดียว หน้าละครั้งเท่านั้น เกมหลุดก็จะต่อให้เองนะครับ สังเกตตรงนี้ผมเอาคนนี้กดไวมากเลย คือของเราจะกดทีเดียวไม่มีการกดรัวๆแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่มี screenshot ว่าเราใช้ โปรแกรมช่วยเล่นตอนนี้เราเหมือนคนเล่นทุกอย่างนะครับตัวโปรแกรมก็ไม่ได้ไปแฮกใครเป็น แค่โปรแกรมช่วยคลิกธรรมดา แต่ว่าก็จะฉลาดหน่อย อันนี้เป็นโหมด Manager เตะไปแล้วหนึ่งรอบเริ่มเวลา เที่ยง 40 นะครับวันที่ 30 ตอนนี้ก็ 1 นาทีแล้ว ก็จะเตะไปเรื่อยๆทำการต่อสัญญาเองเปิดการ์ดเองทำอะไรเองทุกอย่างนะครับการต่อสัญญานั้น ก็จะมี ต่อสัญญาจะเป็นต่อทั้งหมดเลยทุกตัวแต่ถ้าเกิดกรณีที่เงินไม่พอก็จะเลือกต่อเฉพาะตัวที่หมดสัญญาเท่านั้นกรณีที่ว่า เงิน ในการต่อสัญญาของเราไม่พอนะครับแต่ถ้าหมดจริงๆมันก็จะค้างหน้าต่อสัญญาไป ไม่เล่นต่อให้นะครับเพราะว่าตัวลงไม่พอ แนะนำว่าให้ จัดตัวเสริมเยอะๆหนึ่งนะครับให้จัดตัวเสริมเยอะๆกรณีตัวหมดสัญญาก็ยังจะเล่นต่อเรื่อยๆเพราะจะส่งตัวเสริมลงมาแทนนะครับ แต่ ranking ก็ไม่ควรจะ ให้มาเช็คตรงต่อสัญญาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเห็นว่าตัวเราหมดสัญญาเยอะมันจะเป็นที่สังเกต ก็คือบอทไว้ก็เตรียมเงินไว้เยอะหน่อยถ้าจะบอท ranking manager นะครับโหมดอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไร สมมติว่าผมแก้ไข ไปเล่น manager กับคอมนะครับไม่จัดเรื่องอัตโนมัติกดเริ่ม มันก็จะไปเตะ Manager กับคอมให้ สำหรับตรงนี้นะครับจบ เกมนี้แล้วหยุดกรณีที่ว่าเราเปิดบอทไว้แล้วก็เราจบเกมนี้จะเลิกแล้วหรือว่าเราจะไปเล่นเอง ให้เราติ๊กตรงคำว่าจบเกมนี้แล้วหยุด ตัว บอทจะไม่เข้าเกมใหม่ให้รอบต่อไปนะครับ เพราะไม่งั้นแล้วมันก็จะเล่นเรื่อยๆไม่งั้นเราก็ต้องมาหยุดเองก็ไม่ข้าม replay อีกให้เราติ๊กตรงจบเกมนี้แล้วหยุด จบแล้วก็จะหยุดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ในโหมดผู้จัดการทีม นี่นะครับผมกดจบเกมนี้แล้วหยุด มันก็จะเข้ามานะครับ แล้วก็มันก็จะหยุดการทำงานเลย